เลิกสูบบุหรี่แล้วได้อะไร 12 ชั่วโมง ระดับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ในเลือดจะต่ำลง 24 ชั่วโมง ปอดจะเริ่มขับเสมหะและฝุ่นละอองออก
Realize it's right before my eyes and I can take it.
72 ชั่วโมง จะหายใจโล่งขึ้นและมีเรี่ยวแรงเพิ่มมากขึ้น
I am leaving and this is starting.
3-9 เดือน สภาพปอดจะดีขึ้นร้อยละ 10%
Taste it. It's my sweet beginning. And I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want.
ระยะเวลา 1 ปี บอกลาโรคหัวใจไปได้เลย
I can't say it's what you know, but you've known it the whole time. Yeah, you've known it the whole time.
เลิกสูบบุหรี่ตั้งแต่วันนี้
Maybe next year
เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี
to think about the questions to
เพื่อสังคมและคนรอบข้าง และเพื่อตัวของคุณเอง บุหรี่มันทำลายปอด รักเขาข้างเดียวตลอด มันทำร้ายหัวใจ